นักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จท่านหนึ่ง ตระหนักว่าตัวเองอายุก็มากขึ้นทุกทีทุกที มันน่าจะเป็นเวลาที่เขาควรจะมองหาคนคนหนึ่ง เพื่อมารับช่วงบริหารงานดูแล รับผิดชอบบริษัทแทนเขา แทนที่เขาจะเลือกผู้อำนวยการของเขา หรือลูกๆของเขาให้มาทำงานแทนเขา แต่เขากลับตัดสินใจที่จะทำบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างออกไป เขาได้เรียกพนักงานที่เป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ในบริษัทของเขามา และเขาได้พูดกับพวกนั้นว่า มันเป็นเวลาแล้วที่ผมจะต้องยุติบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบในฐานะ CEO และผมกำลังมองหา CEO คนใหม่ ผมได้ตัดสินใจว่าผมจะเลือกหนึ่งคนในจำนวนพวกคุณ ผู้บริหารรุ่นใหม่ทุกคนต่างก็ตกใจที่ได้ยินเช่นนั้น แต่ท่านประธานก็ยังคงพูดต่อไปว่า ผมจะให้เมล็ดพันธุ์ของต้นไม้ แก่คุณคนละหนึ่งเมล็ด และมันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่พิเศษ ผมต้องการให้พวกคุณทุกคนนำไปปลูก และนำกลับมาให้ผมหลังจากวันนี้อีก1 ปี ผมอยากจะเห็นผลจากที่ทุกคนปลูกมันจากเมล็ดพันธุ์นี้ อ้าว คุณรับไป และผมจะตัดสินสิ่งที่พวกคุณนำมา แล้วผมจะเลือก CEO ในวันนั้น พนักงานคนหนึ่งชื่อปรัชญา ก็อยู่ในที่ประชุมในวันนั้นด้วย เมื่อเขารับเมล็ดพันธุ์นั้นมา เขากลับบ้าน เขาก็เล่าเรื่องนี้ให้ภรรยาของเขาฟัง ภรรยาของเขาก็ช่วยเขาปลูกและรดน้ำทุกวันทุกวัน และก็เฝ้าดูการเติบโตของมัน หลังจากที่พวกเขารับเมล็ดพันธุ์มาได้3 สัปดาห์ พวกเขาก็เริ่มคุยกันถึงการเติบโตของเมล็ดพันธุ์นั้นกัน แต่ปรัชญายังคงเฝ้าดูเมล็ดพันธุ์ที่เขาปลูก ซึ่งเขาไม่เห็นการเติบโตของมันเลย วันเวลาผ่านไปกระทั่งสัปดาห์ที่5ก็ยังไม่มีการเติบโตเลย ในขณะที่หลายคนพูดคุยกันถึงการเติบโตของเมล็ดพันธุ์ของเขา ทำให้ปรัชญารู้สึกว่าเขาล้มเหลว 6 เดือนผ่านไป ก็ยังไม่มีการเติบโต ปรัชญาได้แต่คิดว่าเขาคงทำอะไรที่ผิดพลาดจึงทำให้เมล็ดพันธุ์นั้นไม่งอกงามแต่ก็ไม่ได้พูดกับใครแต่เขาก็รดน้ำพรวนดินดูแลมันอย่างดีอย่างต่อเนื่อง เมื่อครบ1 ปีตามสัญญาผู้บริหารรุ่นใหม่ทุกคนก็นำผลของเมล็ดพันธุ์ที่งอกงามที่พวกเขาปลูกนั้นมามอบให้ท่านประธาน CEO ส่วนปรัชญานั้นเขาไม่กล้าที่จะมาพบท่านประธานเขาได้บอกกับภรรยาของเขาว่าเขาจะนำกระถางที่ว่างเปล่าที่ไม่เห็นถึงการงอกงามการเติบโตของเมล็ดพันธุ์นั้นแล้วมามอบให้ท่านประธานได้อย่างไรแต่ภรรยาเขาก็หนุนใจเขาว่าเขาต้องซื่อสัตย์กับสิ่งที่เกิดขึ้นปรัชญารู้สึกเครียดมากกับสถานการณ์นี้เขารู้สึกละอายถึงความล้มเหลวในครั้งนี้แต่คำพูดของภรรยายังคงหนุนใจเขาให้ดำเนินในทางที่ถูกต้อง ในที่สุดเขาก็รวบรวมความกล้าและนำกระถางว่างเปล่านั้นไปที่ห้องประชุม เมื่อเขาเข้ามาที่ห้องประชุมเขาประหลาดใจมากที่เห็นทุกกระถางของคนอื่นนั้นเจริญงอกงามมากเมื่อเพื่อนๆได้เห็นกระถางของเขาที่ว่างเปล่าทุกคนก็หัวเราะเยาะเขา ไม่นานท่านประธานก็เข้ามาที่ห้องประชุม เขาก็ได้กวาดสายตาไปรอบๆห้องและทักทายทุกคนพนักงานที่ชื่อปรัชญาก็พยายามซ่อนตัวหลบหน้าเขาอยู่ด้านหลังท่านประธานก็พูดว่า เขาได้เห็นการเจริญเติบโตความงดงามของต้นไม้ดอกไม้ที่พวกคุณปลูกมันยิ่งใหญ่มากและวันนี้คนหนึ่งในพวกคุณจะได้เป็นประธานหรือ CEO ต่อจากผม แล้วเขาก็ชี้ไปที่ปรัชญาซึ่งถือกระถางที่ว่างเปล่ายืนอยู่ด้านหลังของห้อง เขาได้บอกให้ผู้อำนวยการฝ่ายการเงินนำปรัชญามาด้านหน้าห้องปรัชญากลัวมากเพราะเขารู้ว่าเขาล้มเหลวเขาอาจจะถูกให้ออกจากงานเป็นแน่เมื่อปรัชญามาที่หน้าห้องประธานก็ถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นกับเมล็ดพันธุ์ของเขาทำไมจึงไม่เติบโตปรัชญาก็บอกท่านประธานทุกอย่างที่เขาทำและดูแลมัน หลังจากนั้นท่านประธานก็ได้บอกกับพนักงานทุกคนให้นั่งลงยกเว้นปรัชญา และเขาก็ประกาศว่า คนที่จะได้รับตำแหน่งประธานหรือ CEO คนต่อไปคือปรัชญา ปรัชญาแทบไม่เชื่อสิ่งที่ตัวเองได้ยินเพราะเขาไม่สามารถปลูกมันให้โตได้และเสียงของพนักงานคนอื่นๆก็ได้ดังขึ้นมาโดยพูดว่าปรัชญาล้มเหลวในการปลูกทำไมเขาจึงได้เป็นประธาน ประธานได้ยินดังนั้นก็พูดว่า เมื่อปีที่แล้วในห้องนี้ ผมได้ให้เมล็ดพันธุ์เมล็ดหนึ่งแก่พวกคุณ และให้คุณนำมันไปปลูก และนำมันกลับมาในวันนี้ซึ่งครบ1 ปี แต่เมล็ดพันธุ์ที่ผมได้ให้พวกคุณไปนั้น มันถูกต้มจนสุกแล้ว มันไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้อีกต่อไปแล้ว เมื่อพวกคุณทุกคนยกเว้นปรัชญานำต้นไม้ ดอกไม้ที่งอกงามมาให้ผม นั่นหมายความว่า เมื่อพวกคุณปลูกมันในเริ่มแรก และไม่เห็นการเติบโตของมัน พวกคุณจึงไปหาเมล็ดพันธุ์อื่นมาปลูกแทน แต่ปรัชญาเป็นเพียงคนเดียวที่ไม่ได้ทำเช่นนั้น ดังนั้นเขาจึงเหมาะสมที่จะเป็น CEO หรือประธานคนใหม่